ครับสวัสดีครับผมต้อมคนคลั่งบินนะครับมานะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง retract กันหน่อยนะครับ พอดีเมื่อเช้านี้ตื่นมาตีห้านะครับ นอนไม่หลับก็เลยเอาออกมาทำเครื่องบินดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นปีกของ Mustang Top Flight นะครับจริงๆอะผมอยากบิน Mustang มันนานแล้วล่ะไม่ได้บินมานาน นะครับมันไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะผมพับล้อทีไรพับ retract ทีไรมันขึ้นไม่สุดสักทีแต่ก่อนนี้ใช้เป็น mechanic นะครับแต่ก่อนใช้เป็น mechanic นะครับ แต่ก่อนนี้นะครับเป็น mechanic นะครับอืมนะครับ mechanic อย่างเงี้ยนะครับ อ่าปัจจุบันนี้ไปใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับเพราะว่าลำพวกนี้ผมจะไปบินร้อยเอ็ดส่วนใหญ่นะครับอ่า ทีนี้นะครับจะกล่าวอ้างให้ฟังสมาชิกฟังคราวนี้ผม retract ตัวนี้นะครับผมแปลงเป็น retract ตัวใหญ่นะ ผมไม่ใช่ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก retract ตัวนี้นะครับรับแรงสิบห้ากิโลถ้าเป็นตัวเล็กไฟฟ้ามันจะรับแรงอยู่ประมาณ น่าจะ แปดเก้า โลมั้งนะครับแต่ตัวนี้รับแรงสิบห้านะครับมันจะใหญ่กว่าดูนะครับสังเกตครับเบ้ามันจะใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมจะ มาเดี๋ยวจะตกแต่งนิดนึงนะครับหาไม้มาตกแต่งหน่อยนึงอันนี้ก็ฝั่งนี้ตกแต่งไปละแต่ฝั่งนี้ยัง นะตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็แล้วเวลายึดนะครับ retract เนี่ยสมาชิกอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เวลาสมาชิกทำเนี่ยนะครับ retract เนี่ยเป็นอะไรที่เจ้าปัญหามากผมบอกเลย ใครทำอย่างอื่นหนึ่งชั่วโมงนี่ retract โดนแน่ๆครับไม่ต่ำกว่าสองถึงสามเท่า ถ้าทำถ้าทำอย่างอื่นหนึ่งชั่วโมง retract ทำไม่โดนไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมง มันเป็นอะไรที่แบบ ต้องเข้าเบ้าพอดีเป๊ะแล้วต้องแข็งแรงนะครับจุดไหนต้องห้ามดิ้นนะครับถ้าดิ้นปุ๊บทุกอย่างจะมีปัญหาทันทีเลยจะเข้าเบ้าไม่ได้นะครับ ปัญหาหนึ่งที่ผมเคยบอกสมาชิกไว้ตลอดนะครับก็คือเรื่อง ของแป้นไม้ตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแป้นไม้รับ เนี่ยครับแป้นไม้รับเนี่ยสองอันเนี่ยสองฝั่งเนี่ยนะ เวลาที่สมาชิกยึด ทำมุมให้ดีๆ ไม้สองตัวนี้นะครับทำมุมให้ดีๆอย่าให้บีบ retract ถ้ามันโก่งถ้ามันไม่ได้ฉากถ้ามันเอียงก็ให้มันเอียงเท่ากันทั้งทั้งสองฝั่งนะครับเอียงองศาเดียวกันใกล้เคียงกัน ไม่ใช่พอบีบปุ๊บเรามาขันปุ๊บมันจะโก่งกลางอย่างนี้นะครับถ้าเราทำไม่ดีนะ ขันขันจุดยึดเนี่ยสี่น็อตตัวนี้สี่ตัวนี้แน่นปุ๊บเนี่ย retract จะไม่ไปเลย นะครับนี่ต้องระวัง นะครับผมบอกกันนี้ก่อนต้องระวังนะครับไม่งั้น retract จะเสียฟรี นะครับแล้วค้างแล้วก็จะไหม้ นะครับแล้วเวลาอีกนิดนึงนะครับอ่ะผมขอวางกล้องนะครับ อ่าแล้วเวลาคุณทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณ test ด้วยนะครับนี่ครับ test ด้วย เราต้องไม่ฝืดเราต้องไม่ติดนะครับจะต้องอยู่บนเบ้าพอดี อ่านะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากที่คุณใช้แล้วคุณเอามือนะครับจับที่มอเตอร์ด้วย test ด้วยนะฮะ แต่ต้องไม่มีอุณหภูมิแทบจะไม่มีอุณหภูมิเลย นะครับถ้าอุ่นๆแล้วเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ามีอะไรขัดแน่นอน มีอะไรที่ทำให้มันฝืดนะครับหรือมีอะไรขัดแน่แน่นอนนะผมบอกเลยรับรองเดี๋ยวไหม้แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น ต้องจับตรงมอเตอร์นะครับอย่าให้ร้อนหรือให้อุ่นไม่มีอุ่นนะผมทำไม่มีอุ่น ผมเคยเสียมาหลายตัวแล้วนะครับก็เลยอยากนำเรื่องตรงนี้นะครับมาแชร์สมาชิกด้วยเห็นไหมครับต้องไหลลื่นนะครับประกบพอดีเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะ ถือว่าเยี่ยมนะครับ ลองดูนะครับตรงนี้แล้วก็ล้อต้องเท่ากันด้วยนะล้อนี่กับล้อต้องสูงเท่ากันด้วยนะครับก็เช็คหน่อยแล้วกัน หาอะไรมาวัดก็ได้ครับจริงๆ จริงๆผมใช้อันเหล็กเหล็กพาดมาพาดดูนะครับต้องใกล้เคียงกันล้อกลางมาแล้วต้องใกล้เคียงกันเพราะบางทีเรา ตั้งแท่นตัวนี้ห่างตัวนี้ใกล้อะไรเงี้ยครับมันก็จะมีผลทั้งหมดนะครับล้ออาจจะไม่เท่ากัน แล้วเวลานี่อีกนิดนึงนะครับ สมาชิกดูนะฮะ ตรงนี้อีกนิดนึงนะถือว่าเป็นความรู้กันด้วยนะครับ อ่าเวลาที่ สมาชิกกาง retract มาเนี่ย นะครับ พยายามนะครับดูผมจะกางให้ดูนะครับ นะครับ พยายามนะครับให้ล้อเนี่ยมันเอียงออกมาหาชายหน้าปีก ดูนะครับนี่คือชายหน้าปีกนะ พยายามให้ล้อเนี่ยมันเอียงออกมาหาตรงชายหน้าปีกอย่างนี้ออกมาหาชายหน้าปีก ให้มันเกินชายหน้าปีกมา ยิ่งเกินเท่าไหร่นะครับยิ่งเอียงเท่ามากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งออกมามากยิ่งล้อยิ่งออกมามากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งจะทรงตัวดีเท่านั้นเครื่องบินคุณจะหัวเวลาคุณ take off วิ่งขึ้นไปเนี่ยหัวมันจะไม่ตกหัวหัวมันจะไม่ปักพื้น ตรงนี้ก็สำคัญนะแต่ทั้งนี้นั้นก็อยู่ที่เบ้าด้วย นะครับทั้งนี้ก็อยู่ที่เบ้าด้วยนะครับเบ้าก็จะต้อง ต้องรับกับเวลาพับก็ต้องพับเก็บได้ด้วยนะครับแล้วก็ มุมมุมของไม้สองแป้นนี้ที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับมุมเนี่ยเวลามันเอียงมันต้องเอียงเท่ากันอย่างนี้ เข้าใจความหมายอ่าเอียงอย่างนี้จะอ่าสมมติแป้นไม้นะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเอาอย่างนี้ดีกว่าเออเอาอย่างนี้นี่นี่เอาอย่างนี้ดีกว่า แป้นไม้สองอันอย่างนี้นะครับเนี่ย เวลาคุณเอียงคุณเอียงได้ครับเอียงยังไงก็ได้ครับเอียงยังไงก็ได้เอียงยังไงก็ได้แล้วแต่แต่ไม่ใช่ว่าเอียงฝั่งนี้เอียงฝั่งนี้โบต่ำอย่างนี้ ต่ำมากพอคุณขันน็อตสี่ตัวบีบมันปุ๊บเนี่ยมันจะโก่ง retract มันจะโก่งกลาง แป้นยึดจะโก่งกลางพอโก่งกลางปุ๊บมันมันจะไปขัดกับแกน แกนตัวเนี้ยเนี่ยแกนที่มันพับขึ้นพับลงเนี่ยนะครับทำให้ retract คุณพังง่ายๆนะ ผมบอกเลยนะครับต้องระวังอย่าให้ติด เดี๋ยวก็อีกรอบนึงนะครับนะครับความร้อนต้องไม่มีมอเตอร์ต้องไม่มีความร้อนเลย นะครับอ่ะถือว่าเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ของผมเองครับตัวนี้ คิดถึงมัสแตงแล้วไม่ได้บินมานานนะครับอ่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้ไปลั่นกัน เรียบร้อยนะครับ เนียนนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับอ่าคลิปนี้เดี๋ยวผมลงใน YouTube นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ